X Series เลขไมล์หมื่นแปดพันร้อยโลครับผมนะคันนี้บอกเลยว่าเลขไมล์น้อยนะครับ ราคา ห้าแสนหกหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ ออกห้างป้ายแดง แปดแสนสาม จ้ะคันนี้ค่างวด เก้าพันห้าร้อย ตลอดสัญญาครับผมคันนี้ได้ล้อแม็กนะครับเฟลมา หนึ่ง ชุด ชุดแต่งจากโรงงานครบอยู่แล้วไม่ต้องพูดเยอะนะครับนะตอนนี้ใครหาอยู่มาเลยฮะ เงินเดือน สองหมื่น อัพเด้อคันนี้ผู้ใดออกคนเดียว ถ้า สองคนก็ลงกัน สามหมื่น นี่ครับ ดูครับเป็นไง หมื่นแปดพัน เลขไมล์โอ้โห X Series นะครับ ดูหน้าจอครับแบบนี้ กล้องถอยนะครับ มาพร้อมนะครับพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันนะครับ ภายในจะเป็นดำแดงนะครับ สไตล์ X Series นะครับ ใครชื่นชอบนี่ไม่ต้องบอกฟังก์ชัน เพราะว่ารู้กันอยู่แล้ว ส่วนใครที่อยากได้เพิ่มเติมก็เข้าหาในเน็ตได้เลยนะครับ นี่มันจะเป็นเบาะเป็นดำแดงครับ แอร์หลังไม่มีท่อเดิม ได้แม็กได้ยางมา หนึ่ง ชุดนะครับ ท่อไม่เปลี่ยนด้วย แล้วก็ด้านหลังไฟท้ายก็จะเป็น แอล อี ดี อ๋อลึกผิดไปแล้วเมื่อกี้นะครับ มาจากบึงกาฬนะครับ รถเข้าใหม่ย้ำอีกครั้งนะ อันนี้รถเข้าใหม่นะครับ นี่เลย เห็นไหมเอ่ยนะครับ แบบนี้ดูครับดำแดงนะฮะโอ้โหนะครับ แล้วก็ท่อเบรก Brembo นะครับ ตัดมาให้ด้วยเรียบร้อย เอานะครับแผ่นเพจนะครับหมุดชมพูหนึ่งข้างดำหนึ่งข้าง อี จี อาร์ ยังไม่อุดนะครับ ฝากระโปรงเดิมโรงงานนะท่อเดิมด้วยนะจ๊ะ นี่เน้นใช้งานและการตัวนี้นะครับงวดละ เก้าพันห้าร้อย บาทนะครับ เงินสด ห้าแสนหกหมื่นเก้าพัน บาท สนใจติดต่อสอบถามทักแชทได้เลยครับผม ต่างจังหวัดไม่ต้องมาบริการทำสัญญาถึงที่ส่งฟรีถึงบ้านออกรถ หนึ่งร้อย บาท เดี๋ยวจ่าเข้มจัดให้รับรถแน่นอนแก้ว